เผยนาทีก่อนลงมือที่แท้ผัวคลั่ง ถือปืนบุกโรงเรียนจับเมียเป็นครูขังในห้องตำรวจพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม ให้ปล่อยตัวเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเมื่อวาน ตำรวจสภ.พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามรับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีเหตุยิงปืน ภายในโรงเรียนและจับหญิงเป็นตัวประกันสถานที่เกิดเหตุคือโรงเรียนบ้านเขาวงโอ้ บ้านขวาวทุ่ง หมู่ที่สิบตำบล พานแอนอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เจ้าที่จึงรุดตรวจสอบพร้อม เอ่อพร้อมลงพื้นที่นะครับ ก็เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งนี่แหละ ทีนี้คนร้ายทราบชื่อคือนายอัครวัฒน์อายุประมาณสามสิบหกปีเป็นชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ โดยคนร้ายยังจับตัวประกันจับคนเป็นตัวประกันชื่อนางสาววันเพ็ญ อายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นภรรยาและเป็นครูในโรงเรียนดังกล่าว ล่าสุดยังไม่มีรายงานได้รับบาดเจ็บ จากการสอบถามตำรวจสภ.พยัคฆภูมิพิสัยทราบว่าผู้ก่อเหตุ ถือปืนเดินเข้ามาในโรงเรียน ก่อนที่จะมีปากมีเสียงกับภรรยาเห็นบอกคนเฮาเวลาสิทะเลาะกันนี้ มันไม่เลือกที่ไม่เกรงใจใครเลยเนาะ และจับภรรยาเป็นตัวประกันอีกต่างหาก โดยกักขังไว้ในห้องหนึ่งของอาคารเรียน เจ้าที่จึงได้เจรจาและขอให้นักเรียนและครูที่ไม่เกี่ยวข้อง ออกไปอยู่ในที่ปลอดภัย โดยเจ้าที่ยังอยู่ระหว่างการเจรจาเกลี้ยกล่อม ให้ผู้ต้องหาปล่อยตัวภรรยาที่ยังอยู่ อย่างที่จับไว้แหละ ให้ปล่อยตัวซะ ล่าสุดเจ้าที่ก็พยายามเจรจานะครับ สั่งปิดโรงเรียนชั่วคราวนักเรียนหวาดผวาชายคลั่งถือปืนบุก ก็เลยมีการประสานทีมสหวิชาชีพดูแลสภาพจิตใจและให้คำปรึกษาพร้อมประสานตำรวจดูแลความปลอดภัย ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ นางชนาการกาหลงผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านขวาวทุ่งสั่งปิดโรงเรียนเป็นกรณีพิเศษ โดยหลังเกิดเหตุโรงเรียนได้ประสานคณะครูเพื่อติดตามดูแลสภาพจิตใจนักเรียนที่ยังหวาดกลัว คือสะเทือนจิตสะเทือนใจเพราะเด็กก็เห็นนะครับ เผยนาทีก่อนลงมือที่แท้ผัวคลั่งถือปืนบุกโรงเรียนจับเมียเป็น ตัวประกันตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมตอนนี้ก็ปล่อยตัว ประกันเรียบร้อยครับเคลียร์พื้นที่แล้วโอ้ยเนาะ